สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
โอไฮโอ <laughs> มนไม่ได้พาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าไปญี่ปุ่นแต่อย่างใดนะคะ ตอนนี้เรายังคงอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหมือนเดิมค่ะ ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นแห่งนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ตรงบริเวณตะวันออกนะคะ ของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ที่นี่ค่ะเขาก็จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบตรงนี้นะคะ ให้มีความเป็นญี่ปุ่น เขาจะมีการตั้งศาลาที่เป็นอนุสรณ์มีเสาสวยๆแบบนี้เห็นไหมคะ ให้ดูมีความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้น พอคุณผู้ชมมาถึงแล้วค่ะ คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนชุดเป็นชุดกิโมโน ชุดยูกะตะแบบนี้ เวลาถ่ายรูปจะได้เข้ากับบรรยากาศสวยๆแบบนี้ได้นะคะ เอาว่าแล้วเดี๋ยวเช็คอินนิดนึงดีกว่า คุณผู้ชมจะได้ตามมากันถูกนะคะ สำหรับการเข้าชมหมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยเสียค่าเข้าชมแค่เพียงคนละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ นักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจอยากจะใส่ชุดยูคาตะหรือชุดกิโมโนถ่ายภาพ ก็สามารถเดินไปที่อาคารหนึ่งค่ะ มีชุดให้เช่าหลายชุดเลย ชุดยูคาตะเนี่ยราคาชั่วโมงละ 100 บาท ส่วนชุดกิโมโนชั่วโมงละ 200 บาทค่ะ หลังจากเช่าชุดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปชมนิทรรศการในอาคาร 2 ที่แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับความรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยา ความสัมพันธ์ของชาวญี่ปุ่น เส้นทางเดินเรือ การติดต่อค้าขาย เรื่องราวเกี่ยวกับการเข้ามาของคนญี่ปุ่น รวมไปถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนญี่ปุ่นในอยุธยาที่อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ให้ศึกษาค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญค่ะ ก็คือนิทรรศการยามาดะนางามาสะหรือว่าออกยาเสนาพิมุกและเท้าทองกีบม้าค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นอาคารนิทรรศการที่อยู่ริมแม่น้ำเลยค่ะ ด้านในก็จะมีการจัดแสดงเรื่องราวของท่านออกยาเสนาพิมุกแล้วก็เท้าทองกีบม้า ซึ่งท่านออกยาเสนาพิมุกเนี่ยค่ะเขาก็เป็นขุนนางเขาก็มีหน้าที่เป็นคนที่คอยเชื่อมสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็มีชื่อเสียงมากในเรื่องของความซื่อสัตย์ต่อพระมหากษัตริย์ที่เป็นเจ้านายของเขาค่ะ ด้านในก็จะมีนิทรรศการแสดงเรื่องราวของเขาอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในอาคารนิทรรศการแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเจอโซนนี้เลย ถ้าคุณผู้ชมชอบทานขนมไทย ทองหยิบทองหยอดฝอยทองต่างๆ น่าจะต้องรู้จักนะคะ นี่เนี่ยเป็นรูปปั้นนะคะของท่านท้าวทองกีบม้าค่ะ ซึ่งท่านท้าวทองกีบม้าก็เป็นชาวอยุธยาค่ะ เป็นลูกครึ่งโปรตุเกสญี่ปุ่นนะคะ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโปรตุเกสค่ะ ต่อมาเนี่ยได้มีการสมรสกับออกยาวิเชยนหรือว่าคอนสแตนตินฟอลคอนนะคะ แล้วพอช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านท้าวทองกีบม้าเขาได้เข้ารับราชการได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าครัวในการดูแลขนมหวาน หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็เลยได้รับการขนานนามได้รับยกย่องว่าเป็นต้นตำรับค่ะของการทำขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองต่างๆ นั่นแปลว่าขนมไทยต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็คือได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกสนั่นเองค่ะ ดูสิโห หลังจากที่เราได้ชมประวัติความเป็นมาของการเข้ามาตั้งรกรากของชาวญี่ปุ่นในประเทศไทยแล้ว ก็จัดการเก็บภาพสวยๆต่างๆกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธงปลาคาร์ฟสัญลักษณ์ความเป็นญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคย แท่นเสาหินที่สลักอักษรญี่ปุ่น รวมทั้งต้นไผ่ ต้องบอกเลยค่ะว่าที่นี่นะคะ ระหว่างทางเนี่ยมีการตกแต่ง แล้วก็ได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นตลอดทั้งเส้นทาง ทั้งศาลเจ้าญี่ปุ่น สวนสีเขียวร่มรื่นที่อยู่ใกล้กัน และใครที่ชื่นชอบความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่าต้องฟินมากๆทีเดียวค่ะ นอกจากอาคารนิทรรศการแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดค่ะ ที่น่ามานั่งพักผ่อนมากๆ นั่นก็คือสวนหินในสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งสวนหินสไตล์ญี่ปุ่นอันนี้เขาก็จะมีเอกลักษณ์มากๆ ได้รับการออกแบบนะคะ จากนักออกแบบสวนชาวญี่ปุ่นค่ะ ชื่อคุณฮิโรฮิสะนาคาจิมะเป็นนักออกแบบที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีผลงานในระดับนานาชาติค่ะ ได้มาออกแบบตกแต่งสวนตรงนี้ไว้ให้นะคะ เพื่อให้คุณได้มานั่งพักผ่อนมาชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา จุดเด่นก็คือจะมีศาลาญี่ปุ่นเนาะแล้วก็จะมีสวนหินสวยๆ อยู่ด้านหลังตรงนี้ พร้อมกับความร่มรื่นความเขียวขจี ให้คุณได้นั่งพักผ่อน ได้ชมบรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ โห ชิลมาก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหมู่บ้านญี่ปุ่นแห่งนี้ชอบกันใช่ไหมล่ะมดก็ชอบค่ะทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมากขึ้นด้วยนะคะ ใครที่มาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ต้องบอกเลยว่าลองหาเวลาแวะมาชม แวะมาถ่ายรูปสวยๆกันดูค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับการเข้าชมที่นี่นะคะ ก็จะเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ 9:30 นไปจนถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ พาไปเที่ยวกันมา2ที่แล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าโมจะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยๆทานกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บภาพความสวยงาม ความชิลบรรยากาศสวยๆที่นี่สักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าจะไปทานอะไรกันนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ